เป็นนั้นว่าเสือเป่าแผ่นหลังติดแผ่นหลังเรียบร้อยนะฮะ สวยงามนะครับอีคาไม่ยากนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะอีคา ครับ ครับ จบแผ่นหลังรถเก๋งนี่คือหากินได้แล้วนะครับ ความชำนาญเดี๋ยวไปหาเอาเองนะครับ ความชำนาญก็ประมาณว่าถ้า มืออาชีพก็ติดกันคันหนึ่ง3 ชั่วโมงมือใหม่ก็อาจจะ 5-6 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทำบ่อยๆเดี๋ยวความชำนาญก็จะเกิดเองครับ งานฟิล์มไม่มีอะไรมากนะครับต้องทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับผมอมร สอนติดตั้งฟิล์มกรองแสง นะครับ จบด้วยการเป่านะครับ เป่าบนเป่าล่างและก็เป่าข้างนะครับ คือ แผ่นนี้เอาจริงแล้วนะครับแผ่นนี้เอาจริงแล้วนะครับ ครับ ก็ประมาณ ฝึกเป่านะครับประมาณ4 แผ่นนะครับ ก็ เป่าฟิล์มแผ่นหน้าได้แผ่นหลังได้ติดได้ก็ พร้อม รับงานรับเงินนะครับ นะครับวันนี้ผลงานของเสือนะครับ แผ่นหน้านะครับแผ่นหน้าเป่า แผ่นหน้าเป่าแล้วพร้อมติดตั้งอันนี้รอบคันก็เสือ กระบะนี่ได้นะเสือเนาะ เหลือไปหาประสบการณ์เพิ่มประสบการณ์อีกนิดนะครับ เพิ่มความคล่องนะฮะ นี่นะครับวันนี้ นี่ฝีมือเสือทั้งคันนะครับ แผ่นหน้าเป็นฟิล์มเขียวใสกันร้อนนะครับ แผ่นข้างนี่เป็นฟิล์มธรรมดานะครับสังเกตดูฟิล์มธรรมดา ผ่านแสงนี่จะแดงนะครับนี่เป็นฟิล์มที่เกรดห่วยมากเลย นะครับเสือมาดูดิ นะฮะแดงนะฮะสังเกตดูนะครับถ้าผ่านแล้วแดงนี้แสดงว่าฟิล์มห่วยนะฮะ นี่นะครับผลงานของเสือ นี่ นะครับ กระบะได้ทั้งคันแล้วนะครับเหลือประสบการณ์ในการเพิ่มความชำนาญ น่าเสือนะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เหมือนกันครับ แผ่นหน้าแผ่นหลัง นะครับไม่เอาแผ่นหน้าแผ่นหลังดีกว่าเพราะว่าประตูนี่ค่อยไปหาความชำนาญเอาเองนะ เป็นอีคานะครับ ติดกระบะได้ติดรถเก๋งได้ทั้งคันก็หากินได้แล้วนะครับ แต่เสือก็รับงานได้แล้วนะรถกระบะอะไรก็รับได้เลยนะครับ เพิ่มความมั่นใจนะครับเพิ่มความมั่นใจนี่เสือเขาก็ไปฝึกติดมาแล้วนะฮะ ฝึกติดเองนะครับนี่ร่องรอยนะ เดี๋ยวผมจะช่วยเกลาให้อีกนิดนะครับวันนี้นะครับช่วยเกลาเพิ่มความมั่นใจ เขาจะได้รับงานจะได้มีรายได้นะฮะ โอเคเสือถอยคันนู้นออกมาเลย โอเคนะครับเมื่อกี้รอบคันรถกระบะไปแล้วนะครับ คราวนี้รอบคันรถเก๋งนะครับ ก็จะเน้น แผ่นหลังกับแผ่นหน้านะครับจะเน้นนะครับ เพราะว่าประตู ฝึกมาพอสมควรแล้วนะฮะ นี่เป่าหน้าเป่านะครับแผ่นหลังเป่าหน้าเป่านะครับ คือเป่าแผ่นหน้ารถกระบะได้คันนี้จิ๊บจิ๊บนะครับ สบายสบายนะครับ เดี๋ยวจบงานมาดูกันอีกที คือผ่านแผ่นหน้ารถกระบะมาแล้วนะครับ แผ่นหลังรถเก๋งนี่จิ๊บจิ๊บนะฮะ ผมถึงเน้นรถกระบะก่อนนะครับ นะฮะ แต่วันนี้ติดอันนี้ได้ทั้งคันนะครับ ก็เป็นอันว่าเสือไปรับงานได้เลยนะครับ โอเคครับ เป็นอันว่าเสือเป่าแผ่นหลังติดแผ่นหลังเรียบร้อยนะฮะ สวยงามนะครับอีคาไม่ยากนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะอีคา ครับ ครับ จบแผ่นหลังรถเก๋งนี่คือหากินได้แล้วนะครับ ความชำนาญจะไปหาเอาเองนะครับ ความชำนาญก็ประมาณว่าถ้า มืออาชีพเขาติดกันคันหนึ่ง3 ชั่วโมงมือใหม่ก็อาจจะ 5-6 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ทำบ่อยๆเดี๋ยวความชำนาญก็จะเกิดเองนะครับ งานฟิล์มไม่มีอะไรมากนะครับต้องทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆนะครับ โอเคไหมเสือวันนี้ นะครับ ก็ต้องอดทนนะฮะ นี่เล็กให้สุดแล้วนะครับ นี่ผลงานของเสือหมดเลยนะครับประตู นะครับ